สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทันข่าวในช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รัฐบาลเปิด สามสิบ อุทยานทางเลือก ทั่วประเทศเที่ยวฟรีในวันครอบครัว หนุนเศรษฐกิจฐานรากท่องเที่ยวธรรมชาติด้วยความอุ่นใจและปลอดภัย นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเชิญชวนประชาชนร่วมใช้ช่วงวันหยุดสงกรานต์ท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติในรูปแบบอุทยานทางเลือกที่กระจายตัวอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพักผ่อนอย่างสงบหลีกหนีความแออัดจากสถานที่ท่องเที่ยวหลักพร้อมกิจกรรมกลางแจ้งที่หลากหลายทั้งตั้งแคมป์เล่นน้ำตกพักผ่อนชายทะเลหรือชมทะเลดาวในยามค่ำคืนโดยเปิดให้ประชาชนเข้าฟรีในวันนี้เนื่องในวันครอบครัวแห่งชาติทั้งนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวเต็มที่ทั้งด้านความปลอดภัยและการดูแลพื้นที่โดยจัดตั้งศูนย์กู้ภัยประจำอุทยานพร้อมเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกแห่งทั้งยังมีบริการประกันอุบัติเหตุแบบสมัครใจสำหรับคนไทยเพียง สิบ บาทและชาวต่างชาติ สี่สิบ บาทให้ความคุ้มครองนาน เจ็ด วันซึ่งการเลือกเที่ยวอุทยานทางเลือกนอกจากจะช่วยหลีกเลี่ยงความแออัดแล้วยังช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชและหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่ตั้งจุดบริการประชาชนทั่วห้วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนเส้นทางสายหลักขาออกเมืองบริเวณหน้าแขวงทางหลวงเชียงรายที่หนึ่งมุ่งสู่อำเภอแม่จันและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและตามจุดสำคัญต่างๆในตัวเมืองอาทิบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่หนึ่งเขตเทศบาลนครเชียงรายพร้อมกับแจกน้ำดื่มลูกอมและผ้าเย็นเพื่อเพิ่มความสดชื่นแก่ประชาชนที่รอใช้บริการรถโดยสารประจำทางและพนักงานขับรถโดยสารประจำทางก่อนที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะเดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยลดการเกิดอุบัติเหตุจราจรในห้วงเทศกาลสงกรานต์นี้
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
หมดเวลาสำหรับทันข่าวในวันนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงสงกรานต์และเที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะคะ ในช่วงนี้ดินสอสีพนิดาเขื่อนจินดาและทีมข่าวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์